สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนสุขุทุกคนพี่น้องเอ้ย พอกันตอนสวยๆเนาะ คือที่เห็นเช้านี่น้องเฮาเก็บเห็ด เก็บเห็ดฟางหรือว่าเห็ดเฟืองนั่นแหละ หาคนอุดหนุนซอยสุดท้ายเพิ่นก็อุดหนุนซอยแหละพี่น้องเอ้ยนี่เห็ดฟาง หนึ่งกิโลพี่น้องเอ้ย <coughs> หนึ่งกิโลก็บ่มีดอกน้อยมีดอกใหญ่ๆนะพี่น้อง เบิ่งพี่น้องมันใหญ่ โอ้ แล้วก็มีเจ้าของแล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อ พี่อาลีเนาะอ่าน อ่านบ่ถือก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ ทางกำแพงเพชรเพิ่นซอยซื้อ ก็ได้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อ ก็มื้ออื่นก็ผู้ใดที่อยากอุดหนุนก็ติดต่อมาได้เพราะว่าเฮ็ดเฮายังออกอยู่พี่น้องออกออกมาเรื่อยๆนั่นแหละ <coughs> บางมื้ออาจสิบ่ได้ฮอดถึงโลหรือว่าได้ สี่ห้าขีดหกขีดเฮาก็ขายคือเก่า เพราะว่าเฮ็ดอันเฮ็ดอันนี้เนาะ สามว่าสองขีดสามขีดนี่เฮาก็ตำป่นก็ได้หลายแล้วครอบครัวใหญ่ก็ถึงขั้นว่าอิ่ม เฮ็ดนะ เนาะ แล้วก็รอเบิ่งก็ฝากอุดหนุนผู้ใดที่ว่าเอออยากอุดหนุนก็ติดต่อมาล่วงหน้าก็ได้แบบว่าเวลาเฮาเก็บแล้วก็ได้เท่าใดก็จังว่ากันเพราะว่าเฮาก็ขายขีดละ ยี่สิบบาทเนาะขีดละยี่สิบบาท เฮาขายส่ำนั้นอันนี้ก็โลนึงเต็มเลยพอเก็บเช้านี่ก็คือเฮาเอาดินเอาหยังออกแล้วก็ได้โลนึงพอดีโลนึงเต็มๆเลยเป็นก็ซอยอุดหนุน ก็สองร้อย สองร้อยบาทก็ขอบคุณหลายๆ
เพิ่นเพิ่นฝากมาสองร้อยค่ะเงินอยู่ในเฮือนพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ
แม่น น
เพิ่นี่ฝากมาสองร้อยบาทอุดหนุน
ใครที่เป็นผู้โชคดีก็ติดตามเบิ่งพี่น้องว่าสิไปครอบครัวใดเนาะอ่ะ
แม่น
ก็ขอบคุณหลายๆก็ฝากอุดหนุนอีกหน่อยเด้อพี่น้องเฮ็ดเฟืองเฮาก็ยังยังหลายอยู่แบบได้อยู่ประมาณสองโลโหจัก สองสาม โลบ่จักเผื่อเบิดเนาะ
แม่น
ก็รอเบิ่งว่าอยากให้ครอบครัวใด แต่ว่าเฮา ก็คือว่าแหละเฮาบ่แม่นคนที่ขายแบบว่าอันไปเลาะขายเฮาบ่เคยไปอะนะ จักเฮาสิไปขายแนวใดเฮาก็เว้าตามความจริงนี่แหละอันว่าปลูกเฮาก็ปลูกได้แต่ว่าเฮาก็รู้จักวิธีมันอิหยังมันเออได้อยู่เฮาก็อยากลงหลายอยู่แต่ว่าหนึ่งเฮาก็บ่มีบ่องไปขายหั้นแหละ เพราะคนบ่เคยขาย ก็ฝากพี่น้องว่าจะอุดหนุนให้ผู้ใดก็ ฝากอะไรพี่น้องไว้รอเบิ่งว่ามันสิได้จักโลตอนแรกเฮาก็สิเก็บอยู่ แต่ก็ ฟังเบิ่งหั้นแหละถ้ามันใหญ่ก็เก็บตอนแรกหรือว่าถ้าเก็บมื้ออื่นเช้า
แม่น
แต่จักโลก็ จังว่ากันก็ติดต่อมาได้จองไว้ก่อนก็ได้เนาะ อันนี้ก็สิไปเอาไปให้ผู้โชคดี ได้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใจดีใจดีทางฝั่งไทย <laughs> พี่อาลีเนาะคันเอาอ่าน ผิดก็ขอโทษขออภัยเนาะทางกำแพงเพชรกำแพงเพชรไปลุย ไปฮอด แล้วก็สิฮู้ดอกว่าผู้ใด กำลังเดินทางพี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกัน ใครจะเป็นผู้โชคดี ลมเย็นๆพี่น้องเอ้ย มุ่งตรงสู่โนนสูง ผู้โชคดีก็คือครอบครัวเจ๊สายกับครอบครัวเจ๊ดำพี่น้อง อยู่ วันนี้ถือโอกาสมาเบิ่งสวนเพิ่นเลยเนาะบ่ได้ลง <coughs> พายไปไสเบิดล่ะ
อยู่สวน
เออ
สบายดีพี่น้องเขาลงสวน
อืม
ลงสวนหลีนะ
พอดีพ้อเจ๊ดำพอดีพี่น้องเอ้ย คนซื้อเห็ดให้ครอบครัวเจ๊สายพอได้กินนี่แหละ ทีมงานเฮ็ดหดสืวน
อ มขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ
หนึ่งกิโล
อืมยังไม่งามเนาะ
<laughs> งามนี่ว่ะ
อืม มีแต่อันใหญ่ๆมีแต่กระทูใหญ่ๆคุณนะ
จะดอกใหญ่ๆ โอ
อ๋อ
้
จะแม่นงาม นี่เขาหลีพักนี่นะ
เออ เดี๋ยวไปเบิ่ง
ใกล้
<coughs> พากันเฮ็ดหยังเนาะ เข้าทางใดนี่
ธรรมดาน่ะคันเฮาบ่ไปเว้าน่ะบ่ได้แล้วได้แถวนี่น่ะ
สิบ่ ล่มตึงบ่
ผู้เสียหายบ่ไปเว้าน่ะจ้าง ก็บ่แล้ว
นั่งรีพักไปขั้นสูง
คันนั้นน่ะเห็นโจรขนาดน่ะบ่ต้องให้เขาอันนั้นน่ะดอกปล่อยเขาไปโลด
เออ ให้เจ๊ตวนว่าก่อนพี่น้องฟังเจ๊ตวนว่า สบายดีท่านผู้ชม
เอาเห็ด
ฟังเจ๊ตวนว่า
เอาเห็ดเฟืองมาส่งมี
สิบอกเขาอีก
เพิ่นมีผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้
นายดอง
อะไร
คันข่อยนะ
พี่อาริส อาลีเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อคุณพี่
คัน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 ขนาดน่ะคันมามาหลักของข่อยนี่
ทางกำแพงเพชร
ทางฝั่งไทยบ่
ข่อยจับได้แต่ชูกูบ่เอาเรื่องอะไรดอกเป็นหลักของกองร้อนคุณว่าสิ
แม่น หนึ่ง หนึ่งกิโล
โลหนึ่งบ่เปิดดอก
แม่น
อย่ามาหลักของกู
พักใหญ่น่ะเนาะ
แม่นมีแต่ดอกใหญ่ๆ
เด้อเถอะหนานะมาหลักของกองร้อนคุณว่าสิ
อุ้ยสะอ่อนเด้ขอบคุณคุณพี่หลายๆเด้อคุณพี่เด้อให้ร่ำให้รวยอยู่ดีไม่แห้งคุณพี่เอ้ย
เออ อยู่ดีมีแรงขอบคุณหลายๆ
ให้มั่นให้ยืนกิจการงานหุ่งเฮืองเด้อ
เนี่ยให้บอกคนหลักของข่อยข่อยบ่ได้หยัง
อ๋อ
นี่กำลังสิเต็มนี่
อืม เขาลักอิหยังก็เพิ่นคุยอิหยังเขาลักหยังเพิ่น
อัน โจรกลางเว้นนักเฮียนสิบสองสิบสามปีสามคน
ลักไก่นะ
ขี่รถจักรไปหลักไก่
ก็คือว่าได้ไก่เอิ้น
อยู่บ้านอีนี่
ได้อันรถเขาอยู่คือว่า
ได้รถปัดผู้เสียหายน่ะบ่ห้องไปเว้า
อ่า
เว้ากันแต่พอบ้านกับกองหลอน
แล้วแล้วเงินที่โจรนั่นมาหลักนะ
บัดนี้เงินที่ เงินที่โจรลักไก่น่ะ ผู้เสียหายน่ะบ่ได้กองหลอนกับพ่อบ้านได้
เออ
อ้าว
เงินน่ะได้เขาได้ผู้สี่หาแสนเหมือนกัน
ผู้เสียหายน่ะเขาก็บ่ได้ห้องไปเว้า เขาเว้าเองเออกูว่าแนวนี้ก็ต้องมีกูว่า
เออกลัว บ้านเขาเป็นนั่น
ฮ้วย ไก่ก็ไก่เราที่มันเสียเว้ย
เออ ไก่กระจายและของบ่ห้องจะไปนี่ผู้เสียหาย
สั่งเป็น
เอาเงิน ไม้เข้าสนายล้านเพิ่นเอาเงินมาให้ผู้เสียหายแสนหา เอาเงินมาให้แสนหา
นายดองจะมาจมอยู่ อันยานอกอันนี้เห็นได้พี่น้อง
เราว่าคันหูจักนั่นน่ะสิห้องเขาออกมาแต่ป่ามาเขาแม่นเราอยู่หน้าเราว่าสิห้องมาเอารถเมื่อให้เขาเมื่อเราว่ะ
อืม ไม่ต้องเอาเงินเขาปะ
อืม
อืม
เออบ้านเขาเป็นอันนั้นนะดาว
โอ้ บ้านเรามันต้อง อั่น เอาคู่กร พวกลักแล้วก็เจ้าของไก่ไปไกล่เกลี่ยเว้ากัน
อืม
อือ
ราคาก็ เจ้าของไก่เป็นผู้เว้าว่าสิเอาเท่าใด
อันนี้นะ
อืม
ผู้เป็นหลักฐานพยานเขาได้สองแสน
อืม
ถ้าเข้าอีนี่เองได้แสนหา อ้าวกลัว
<laughs>
ได้อย่างหัวแล้ว
โอ้ย
พี่น้องฟังเด้อพี่น้อง
แต่หัวเนาะ
ฟังคักๆเด้อพี่น้อง
ได้อย่างหัว
หนึ่ง ผู้เจ้าไก่พู้นน่ะสิเว้าว่าสิไหมเขาเท่าใด
เอาสิเอาเท่าใดเนาะ
มันต้องแนวมันแนวนั้นอยู่แล้ว
เออ
เพราะว่าผู้ ผู้เสียหายน่ะบ่ได้เว้าบ่ได้ห้องไปเว้าที่ว่านี้ได้จ้ะ
อัน กูอีนี่นะเห็นเห็นแล้วเขาแล่นแล่นเขาป้า
อืม
เอออีหลาถือกล้องว่าน้ำปลาลุงนี่ติลูกจะไปดีปลาลุงนะแม่
มีใจลูก
ต้นของต้นปลูกจังนานดาว
อันใด ผักบัวนี่ สามสี่นานพู้นใด
โอ้กูกูเหยียบเลย
มันบ่งามของชุมเฮาน่ะมัน
สามสี่นาน
อือ
ดีกว่า
อืม
แต่บ่ได้มีเวลาไปหลีจนว่างว่างพู้นแหละ
กับซ้ำนี่ก็พอได้ขั้นสมอยู่ดอกเนาะดาวเนาะ
อืม
ก็ พอได้เก็บกินจอม
โอ้ยผักกันหอมป้อมมันกินมันบ่ทันมันจนเฒ่า
เก็บเอาแม่
ของเราก็เขียวปื้ออยู่ว่าบ่
นี่อยู่ติ ถือขี้หมู
อืมคือขี้หมูคือกัน
เออ
นะมาพูด
โอ้ข้าวโพดงามเลย
ตะก้อขี้หมู สองสามไห้ข้าวโพดนะ
ผักสลัดนะลูก
อืม
โอ้ใช่ตวนคุดนานมือแรงนี่
แรงถึงบง
เด้บ่งอันนั้นตัวมันบ่ได้อันนั้น
สีบงมือแรงนี่บงผักสลัด เจ้านายผัด อันเก็บมือละโลบ่เฮ็ดนะมันมีนะ
ได้อยู่มื้อละโลคัน
เอ
เฮ็ดไทยนี่นี่
อ
เฮ็ด
หมอหาแล้วปลูก
เฮา
เอาถูกเพชรนะคะ
<coughs>
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
เห็ดเฟือง
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเอามาให้
อ้าว มาเป็นระยะแค่ชู
ไปเบิ่งแล้วดอกอยากว่าให้ทำกำปั้นเด็กน้อยนี่
ไปตาสะอ่อนกูไปเบิ่งว่านนี่นะดำต่วนเลย
อยู่ในอยู่ในเฟืองบ่อันโฮดเอาบ่
ดอกสักปัดเด็กน้อย
เออมันอยู่ในก้อนมันเฮาอัน
ก้อนเพื่องมาแน่มัน
จี้ป่นเนาะซู
แล้วโฮด
เออโลหนึ่งเอามาให้นี่จี้โลอยากจี้อยากหยังก็ได้
เข้าโพด โอ้ที่มันชี้เน่าๆเลย
ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดี
สื่อเสื้อมันมาใส่บ่า
เออของเฮาหานะเฮ้ย
สื่อเสื้อมันมาป้าใส่
ของเฮานะปลามันเน่าน่ะเป็นสิบก้อนอยู่นะหั่นอันของภาษา
อืม <laughs>
โอ้
ถ้าอันอันน่ะถิ่นเบิดถ้าแม่นว่าซื้อเสื้อมาใส่มันก็ได้เรื่องเลยนะเนาะ
เฮ็ดเพื่องมาดาวเอฟซีมาดาวเอามาให้
เออได้กินอยู่
เด้เบี้ยบักเขือนะดาวพุดเอามาบงแน่
โลนึง เฮ็ดเพื่องนะรับปลูกนะฮะปั้นปั้นเด็กน้อย
กูมีสวนอันนั้นนะพุดเอามาบงแน่มะเขือหวานมะเขือเปราะ
<laughs> อืมเฮาก็ปลูกเฮาก็ปลูกอยู่สี่ห้าต้นกินจนได้ได้สี่ห้าต้นก็จนงามเลย
เอาโลด อืม
กำลังสิแตกขึ้นมาแล้ว
อันนี้เด้
มันถ้ากระบงให้
หัวเสียต้นอีกวะ
ถ้ากระบงให้แล้วกำลังใส่ขี้หมู
อืม
โอ้เดี๋ยวละได้ถั่วใหญ่เติบผู้เด้อนี่นะ
นี่เฮ้ยลกอันนี้ลกออกซะนี่นะ
ไปเลาะเบิ่งสวนก่อน
พอยังว่าลกออกเลยแล้วเอามัน
ลกถิ่มซะเนี่ยเอาไป
ขอบใจหลายๆเด้อร้านไส้ก็ได้
เอาผักสลัดมาหั่นใส่
ลกถิ่ม
เอามาส่งพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณคุณพี่ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกเด้อ
แม่อีกเด้อคุณพี่
เออ
คุณพี่เด้อ
เด้อ
ขอบคุณที่อุดหนุนแล้วก็ขอบคุณที่ซื้อให้
บ่บ่บ่
ป้า
<coughs>
เออ ตัดมาบ่งใส่
เอาผักสลัดมาบ่งใส่เลยไม่เลือกเอาไว้มัน
โอ้หมักแตงก็ พอปานนั้นเนาะ เป็นหมากน้อยแหล้ว <laughs>
แป้งไก่ได้นะ
เออ โอ้ข้าวโพดงามเนาะ
เออผู้แรกเราเบิ้งมังโม่ก็ได้ มันปูดดาวเอ้ย
บ่ทัน มันหนาวอะ นี่แหละพี่น้อง อืมข้าวโพดเราก็งามอยู่เด้ ถือโอกาสมาเลาะเบิ่งสวนมาเบิ่งสวนบักโมเลยเฮาก็ได้ บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ ครั้งแรกเนาะข้าวโพดเพิ่นก็งามล่ะ อืมมันก็ลงหลายเด้อข้าวโพดนะหลาย หลายร้อยคุ้มอยู่เด้อ บักโมเพิ่นมันก็กูด นี่บักโมก็กูดนะ มันหนาวมันก็แนวนี้แหละพี่น้องเอ้ยบักโมน่ะ จังบ่อยากว่าโลด คันมันร้อนแล้วมันก็ม้ายออกดอก เล่นยาหนักได้บักโม ได้หมากโม หมากข้าวโพดเนาะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมเนาะ ขอบคุณเบิดสุผู้สุคน ก็ฝากอุดหนุนนำแหน่เด้อพี่น้อง เราก็ไปเรื่อยๆหั้นแหละ เก็บไปเรื่อยๆจนมันสิเบิดพู้นแล้วจั่งเอาเชื้อมาลงใหม่อีก ขายไปก็ไปซื้อเชื้อมาลงใหม่ ปลูกพี่น้องเอ้ย เราก็ปลูกว่าสิไว้กินนั่นแหละ แต่ว่ากินก็ ก็บ่คิดว่ามันสิได้สิออกดีปานนี้หั้นนะ เพราะว่าเห็นหลายหลายคนปลูกก็ถิ้มหมดแหละ เราปลูกมันพัดออกดีออกงามแหน่ พ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายหลาย